กับผมจ่าสิบเอกสุริยันภูมิลำเนา หรือเรียกเล่นๆว่าจ่าโอครับ ผมอยู่หน่วย กองบัญชาการทหารพัฒนาครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ครับ ผมมาเป็นเขยบางมด ผมก็มีโอกาสมาได้รู้จักพระอาจารย์อาคมครับ จากการแนะนำของพ่อตาแม่ยายผม ตอนหลังผมก็ไปอยู่ชายแดน อาจารย์ก็ทำตะกรุดให้อันหนึ่ง ที่เชียงใหม่ แล้วผมก็ โดน แต่มันไม่โดนอะ โดน แต่มันไม่โดนอะ มันเลยก็ ก็มาศรัทธาเรื่อยๆ เพราะอาจารย์ ตอนแรกก็ศรัทธาเฉยๆ ไม่เคยเข้ามาสัมผัส แล้วตอนหลังๆ ปีห้าปีห้าสี่อ่ะเข้ามาสัมผัสนี่รู้ว่าอาจารย์เนี่ย ปฏิบัติกิจวัตรท่านงดงามอ่ะ ไม่มีไม่มีการดีใจแบบลิงโรดหรือเสียใจแบบร้องไห้ท่านทำตัวที่ นิ่ง สมกับ เป็นพระที่ปฏิบัติดี
พระ พระปฏิบัตินะครับ
พระปฏิบัติมากมากเลยครับ ปีห้าห้าผมถูกหวย ผมเลยสร้างเหรียญสามเราทัพ ผมผมตอนนั้นไอ้ทองคำมันราคาแพง ผมก็มีตังค์อยู่จำนวนจำกัดเจ็ดแปดหมื่นมั้งผมก็สร้างเหรียญเงิน เหรียญเงินเนี่ยครับเหรียญเงินเนี่ยครับ ห้าสิบสามเหรียญครับ เหรียญ เงินอมทองแดงสิบเหรียญครับ
เอาละพี่เขาก็เล่นเลยครับ
เหรียญทองแดง
พี่เขา
ห้าสิบเหรียญครับ เหรียญทองแดงเนี่ยครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบสามเหรียญครับ
โอ้โห รุ่นนี้มีทั้งหมดกี่กี่พิมพ์ครับพี่
มีพิมพ์เดียวครับ
มีพิมพ์เดียวแต่ว่ามีหลายแบบ
ครับ
มีหลายเนื้อ
มีตอนนั้นมีตอนที่จริงก็สั่งทำเนื้อเงินกับ เนื้อทองแถมมาให้ ผมก็เลยเอามาทั้งหมด
อ่า ครับ
ตอนนั้นก็อาจารย์ยังไม่ค่อยมีชื่อเสียง
ปีปีไหนครับพี่
ปีห้าห้าครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าอ่า
ครับเริ่มปลุกเสกนักบนต้นต้นปีครับ แล้วก็ปลายปีถึงจะมาออก
มาบอกมาบอกหลวงพ่ออาคมก่อนไหมครับว่าจะทำรุ่นนี้
บอกครับ
อ๋อ
ท่านเรียบง่าย ท่านไม่ไม่ต้องเอาเอ่ออะไรสายสิญจน์มาเลือกทำพิธีอะไรรีตอง แต่ว่าพุทธคุณของท่านก็ดีนะครับท่าน
อ่า อ่า
ถวายให้อาจารย์แจกหนึ่งพันเหรียญ
อ๋อ
และก็แจก ที่ในค่ายผมในหน่วย
อ๋อ
เชียงใหม่
ครับ
ห้าร้อย
โอ้
แล้วก็เหลือไว้ที่บ้าน แจกงานศพพ่อตัวเองอีกประมาณสามสี่ร้อย
อ๋อ ครับ
ตอนนี้ก็เหลือประมาณสักร้อยได้ไหมเหรียญทองแดงอะ เส้นผมขอเจ็ดครั้งเกศาอาจารย์
ใช้เกศาเกศาหลวงพ่ออาคมอ่า
เจ็ดครั้งครับ
โอ้โห
เอาผสมไป ด้านหน้าจะเป็นหลวงพ่อพุ่มเขียนว่าหลวงพ่อพุ่มด้านหลัง ด้านหลังจะเขียนเอเป็น อาจารย์อาคมครับ เดี๋ยวผมให้ดู
อ๋อ ครับอันนี้ก็ปีห้าสามปีห้าห้า
ไม่ไม่ใช่ครับปีห้าห้าเจ็ดครับ
ปีห้าเจ็ดอ๋อ
ครับ
โหพี่ไปหา พระสมเด็จเลยครับพี่
เจอครึ่งองค์ครับ
อ๋อครับโอ้ลงนิดนึงครับพี่ลงนิดนึง
ของนายครับ นี่ครับ นะครับ
โอเคครับโอ้โหสวยงามมากเลย
นี่ นี่ด้านหน้านี่ด้านหลัง
ด้านหลังนะด้านหลังเป็นหลวงพ่อพุ่มเหรอครับ
ครับผม
เป็นพระประธานหรือว่าพระหลวงพ่อที่นี่พระที่โบสถ์นี่นะครับ
พระประธานที่ พระที่โบสถ์นี่ครับพระ ที่พระศักดิ์สิทธิ์ใน
แล้วก็ด้านหลังเป็นหลวงพ่ออาคม
ครับ
โอ้ขอบคุณครับ
รุ่นนี้ผมไม่ได้แจกเพราะมันมีสี่ร้อยสี่สิบสามองค์
นะ
ครับเลยบอกอาจารย์ว่า ผมจะไอ้สร้างผมขอเอาหน้าบล็อกของอาจารย์ไว้และเขียนว่าเลขแปดข้างหน้า
ครับ
มาสร้างรุ่นนี้ต่อ สร้าง ด้านหน้าแล้วเขียนว่ามีเลขแปดด้วย
ครับครับ
แล้วก็ด้านหลังเป็นยัน
เดี๋ยวพี่เอาลงนิดนึง โอเคจะได้เห็นหน้ากันโอเค โอ้สวยงาม